พช.ร่วมสภาสตรีมอบทุนการศึกษาภายใต้กิจกรรมกองทุนพัฒนาเด็กชนบทเคลื่อนที่ กรมพัฒนาชุมชนส่งเสริมให้เกิดอาชีพการทอผ้าขึ้นเป็นครั้งแรกในจังหวัดตราด พช.ร่วมสภาสตรีมอบทุนการศึกษาภายใต้กิจกรรมกองทุนพัฒนาเด็กชนบทเคลื่อนที่และโครงการแบ่งปันความสุขบรรเทาความทุกข์ด้วยการช่วยเหลือแบ่งปันที่จังหวัดตราดในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุทธิพงษ์จุนเจริญอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนหรือพช.พร้อมด้วยนางวดีกุญชรยาคงจุนเจริญประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์และประธานชมรมแม่บ้านพัฒนาชุมชนเป็นประธานกิจกรรมกองทุนพัฒนาเด็กชนบทเคลื่อนที่ โดยมีนายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดตลอดจนหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมในพิธีมอบทุนอุปการะเด็กพร้อมของใช้ที่จำเป็นสำหรับเด็กจำนวนหนึ่งร้อยราย จากกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระบรม ราชินูปถัมภ์สมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรวมทั้งมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนที่เรียนดีครอบครัวยากจนและด้อยโอกาส ระดับประถมศึกษาจำนวนห้าสิบรายและระดับมัธยมศึกษาจำนวนห้าสิบราย จากสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ตามโครงการแบ่งปันความสุขบรรเทาความทุกข์ด้วยการช่วยเหลือและแบ่งปันจัดขึ้นที่หอประชุมฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดทั้งนี้ตามที่กรมพัฒนาชุมชนได้จัดตั้งกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ขึ้นเพื่อเป็นกองทุนให้ความช่วยเหลือเด็กวัยเรียนที่ครอบครัวยากจนและด้อยโอกาส ให้ได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึงและเหมาะสมตามวัยโดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระกรุณาธิคุณ รับกองทุนพัฒนาเด็กชนบทไว้ใน พระราชูปถัมภ์ ประกอบด้วยกองทุนพัฒนาเด็กชนบทส่วนกลาง และกองทุนพัฒนาเด็กชนบท จังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด โดยได้รับมอบหมายทุนช่วยเหลือเด็กมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดพันหกร้อยหกสิบ คน เป็นเงิน หนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสน สามหม มื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมี คุณานุปการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กเยาวชนประชาชนในถิ่นทุรกันดารและผู้ด้อยโอกาสรวมทั้งทรงมีพระมหากรุณาธิคุณรับกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ไว้ในพระ ราชูปถัมภ์ กรมการพัฒนาชุมชนจึงได้จัดกิจกรรมกองทุนพัฒนาเด็กชนบทเคลื่อนที่เพื่อสนับสนุนการพัฒนาเด็กวัยเรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างเหมาะสมตามวัย สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการมอบทุนอุปการะเด็กจำนวนหนึ่งร้อยทุน ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทรวมทั้งของใช้ที่จำเป็นสำหรับเด็กที่อีกทั้งจำนวนร้อยชุด นอกจากนี้ยังมีการขยายโอกาสทางการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนในระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่มาจากครอบครัวที่ยากจนและด้อยโอกาส สภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ยังได้มอบทุนการศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน ห้าสิบ ทุนทุนละ สองพัน บาทและระดับมัธยมศึกษาจำนวน ห้าสิบ ทุนทุนละ สามพัน บาทรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทอีกด้วย กรมพัฒนาชุมชนส่งเสริมให้เกิดอาชีพการทอผ้าขึ้นเป็นครั้งแรกในจังหวัดตราดในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุทธิพงษ์จุนเจริญอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนเป็นประธาน เปิดการฝึกอบรม และมอบ การทอผ้าตามโครงการส่งเสริมการประกอบการทอผ้าจังหวัดตราด ซึ่งกรมพัฒนาชุมชนมอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราดจัดขึ้นโดยมีนางสาววันดีกุญชรยาคง ประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานชมรมแม่บ้านพัฒนาชุมชน นายกัญชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนายมนตรี หมแสงพัฒนาการจังหวัดตราด ตลอดจนส่วนราชการผู้นำชุมชนกลุ่มอาชีพทอผ้าเข้าร่วมโครงการที่โรงเรียนบ้านธรรมชาติล่างตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด นายสิริพงษ์จุนเจริญอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนกล่าวว่าการจัดโครงการส่งเสริมการประกอบอาชีพทอผ้าจังหวัดตราดในครั้งนี้ เป็นการมุ่งสร้างความรู้และฝึกทักษะการทอผ้าซึ่งเป็นการสืบสาน พระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ต่อการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาของคนไทยโดยเฉพาะการอนุรักษ์ผ้าไทย ให้คงอยู่คู่แผ่นดิน ประกอบกับคณะรัฐมนตรีมีมติในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เห็นชอบมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนในการ ใช้และสวมใส่เสื้อผ้าไทย ซึ่งเป็นช่องทางในการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการผ้า ทางกรมพัฒนาชุมชนจึงได้สนับสนุนให้มีการจัดโครงการนี้ขึ้น ด้วยการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม ค่าวัสดุในการฝึกอบรม และในส่วนของกี่ทอผ้าได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ประกอบการโอท็อปในจังหวัดตราด จังหวัดต่างๆ ในการสนับสนุนกี่ทอผ้ารวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า หลัง โดยมอบให้กลุ่มอาชีพทอผ้าโรงเรียนบ้านธรรมชาติล่างจำนวน สิบ หลัง กลุ่มอาชีพทอผ้าบางปิดจำนวน สิบ หลัง และโรงเรียนวัดบางปิดล่างมีจำนวน ห้า หลัง โดยมีครูภูมิปัญญาด้านการทอผ้าจากจังหวัดมหาสารคาม จำนวน สี่ ท่าน ร่วมเป็นวิทยากรให้กับกลุ่มอาชีพทอผ้าเป็นเวลา สามสิบ วัน อย่างไรก็ตามการอบรมและมอบกี่ผ้าตามโครงการนี้เป็นการส่งเสริมให้เกิดอาชีพการทอผ้าขึ้นเป็นครั้งแรกในจังหวัดตราด ซึ่งจะนำไปสู่การออกแบบลายผ้าประจำท้องถิ่นของจังหวัดตราดในอนาคตต่อไป
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
สพป.ตราด เชิญชวนข้าราชการและประชาชนผู้สนใจร่วมสมัครรำถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า ในงานวันตราดรำลึกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางอินทิราบุญวาที รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ปฏิบัติราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด เปิดเผยว่าตามที่จังหวัดตราดกำหนดจัดงานวันตราดรำลึกประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ครบรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี ตราดรำลึก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด โดยการจัดงานดังกล่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถม ศึกษาตราด ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบ ฝ่ายรำถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ของการจัดงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดจึงขอเชิญชวนข้าราชการประชาชนผู้สนใจ ร่วมสมัครรำถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า โดยผู้สนใจสามารถกรอกใบสมัครพร้อมรูปถ่ายขนาด หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง รูป ได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่เว้นวันหยุดราชการ โดยสามารถสอบถามหรือสมัครได้ที่คุณอุศนีสวนศรี สพป.ตราด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ คุณอรุณี โกสาคาร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สาม ศูนย์ คุณทานทิพย์ นันตสุวรรณ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอง หรือที่คุณพัชรินทร์ เรยานนท์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ทั้งนี้จะมีการฝึกซ้อมระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ระหว่างเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา หยุดวันอาทิตย์